ปุยฝ้าย ณัฎฐพัชร์ เปิดรอยแผลที่คอ ไม่เสียความมั่นใจ แค่ยอมรับและอยู่กับมันให้ได้ ก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนๆของปุยฝ้ายเป็นห่วงกันยกใหญ่ หลังสาวฝ้ายต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุตกบันได ศีรษะฟาด ทำให้อาการทรุดลงกล้ามเนื้ออ่อนแรงจึงตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัดวันนี้มาอัปเดตอาการนะคะก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิชาญยิ่งศักดิ์มงคลคุณหมอผู้เปลี่ยนชีวิตของหนู คุณหมอน่ารักมากๆตั้งแต่ป่วยมาคุณหมอมีวิธีการที่รักษาไม่เหมือนใครสำหรับหนู คุณหมอรู้ว่าคนไข้ดื้อก็มีวิธีจัดการและคุณหมอไม่ได้ผ่าตัดให้ผู้ป่วยง่ายๆ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ คุณหมอให้ความมั่นใจกับหนูในการผ่าตัดครั้งนี้ ทั้งๆที่หนูกลัวมาโดยตลอด และผลของมันก็เหมือนได้ชีวิตใหม่ คุณหมอและทีมเก่งมากจริงๆ ค่ะตอนนี้กล้ามเนื้อไม่อ่อนแรงแล้ว อาการชาดีขึ้นมากและจะหายไปในที่สุดไม่ปวดแผลและไม่เจ็บอย่างที่คิดจะสามารถทำกิจกรรมและใช้ชีวิตปกติได้แล้วค่ะ เนื่องจากอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทที่สะสมมานานกว่า สอง ปี ส่งผลให้นักร้องนักแสดงสาวต้องมีแผลเป็นบริเวณคอด้านหน้า ล่าสุดบนอินสตาแกรมปุยฝ้าย ณัฎฐพัชร์ได้โพสต์ภาพถ่ายอวดเมคอัพเก๋ๆในวันว่าง ก็เลยถือโอกาสนี้เขียนแคปชั่นตอบคำถามแฟนๆ ที่มักจะถามไถ่เข้ามาอยู่บ่อยๆ เกี่ยวกับความกังวลเรื่องรอยแผลเป็นดังกล่าว ทั้งในแง่ของความมั่นใจความทุกข์และวิธีการดูแลรักษา My Makeup แต่งหน้าเล่นวันฝนตกมีคนมากมายถามว่ามีแผลเป็นที่คอแบบนี้ฝ้ายขาดความมั่นใจไหม จะทำยังไงดี คำตอบคือฝ้ายไม่ทุกข์เลยค่ะ เพราะยอมรับและมองว่าแผลนี้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราไปแล้ว มีแผลแต่ทำให้ชีวิตที่เหลืออยู่ดีขึ้นและมีความสุขมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแผลทางกายหรือแผลทางใจทุกคนมีกันทั้งนั้นแค่ยอมรับมันเราก็จะไม่ทุกข์กับการไปพยายามลบและระวังไม่ให้มีแผลเพิ่มเท่านั้นเองค่ะ แฟนๆที่ติดตามก็ได้เข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก พร้อมกับแนะนำครีมที่ช่วยลบรอยแผลเป็นให้อีกด้วย